บอกว่าเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นปฏิปักษ์กัน ทั้งเชื้อสายของเจ้ากับเชื้อสายของนาง เชื้อสายของนางจะกระทำให้หัวของเจ้าฟกช้ำ และเจ้าจะกระทำให้ส้นเท้าของท่านฟกช้ำ
อันนี้เนี่ยพระเยซูตรัสแก่งูที่มาล่อลวงเอวาให้กินผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามพอนางกินพร้อมกับอาดัมซึ่งเป็นผู้ชายที่เป็นสามีนะก็กินด้วยนะฮะเขาทั้งสองก็เลยไม่เชื่อฟังพระเจ้าและพระเจ้าตรัสแก่งูบอกว่า งูนี่แหละจะเป็นศัตรูกับผู้หญิงก็คือเอวาเอวาก็คือแม่ของบรรดามนุษยชาตินะฮะมนุษย์ทั้งหลายเกิดจากอาดัมและเอวาและเอวาเนี่ยเป็นคนที่ไปกินผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้ามตามคำชักชวนของงูที่เป็นเครื่องมือของซาตานที่กบฏต่อพระเจ้าตามที่พระคัมภีร์อื่นได้เขียนไว้นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยพระเจ้าก็เลยตรัสแก่งูบอกว่างูและหญิงนี่จะต้องเป็นศัตรูกันและไม่ใช่เฉพาะซาตานหรืองูกับผู้หญิงนี่จะต้องเป็นศัตรูกันเท่านั้นนะฮะพงพานของหญิงก็คือลูกหลานของหญิงที่เกิดมาภายหลังเนี่ยจะต้องเป็นศัตรูกับซาตานที่ใช้งูเป็นเครื่องมือตรงนี้ด้วยทำให้เราเห็นภาพของสงครามความขัดแย้งระหว่างมนุษย์กับซาตานและข้อความที่สำคัญตรงนี้ก็คือพงพางของนางนะฮะจะทำให้หัวของงูแหลกและงูก็จะทำให้ส้นเท้าของพงพางของนางนะฟกช้ำนะฮะและถ้าเราคิดเฉพาะข้อความนี้ตามตัวอักษรในยุเร่เฉยๆเนี่ยเราก็ตีความไม่ได้แต่ถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติต่อเนื่องมาหลายพันปีนะฮะจนถึงสมัยของพระเยซูที่พระเยซูมาบังเกิดในโลกนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าพระเยซูกล่าวไว้ชัดเจนว่าพระองค์มาต่อสู้กับซาตานหรืองูดื้อดำบานตรงนี้และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนส้นเท้าของพระเยซูฟกช้ำตามข้อความนี้และพระคัมภีร์เขียนพยากรณ์ไว้ก็คือในอนาคตซาตานจะถูกกำจัดให้ตายไปชั่วนิรันดร์มันก็เหมือนที่เขียนไว้ตรงนี้ก็คือพงพานของนางจะทำให้หัวของงูเหล็กเมื่อหัวของงูถูกทำให้เหล็กก็หมายถึงว่างูก็จะต้องตายนะดังนั้นงูเป็นสัญลักษณ์ของซาตานที่เป็นทูตสวรรค์ที่กบฏต่อพระเจ้าแสดงว่าสุดท้ายซาตานก็ต้องตายตรงนี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าคำว่าพงพางของนางนะฮะไม่ได้หมายถึงมนุษย์ทั่วๆไปธรรมดาเท่านั้นนะแต่ในขณะเดียวกันหมายถึงพระเยซูที่เป็นพระผู้ไถ่ด้วย